คุณราศีมังกรครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านแม่กวนอิมนะครับท่านแม่กวนอิมผู้มีบุญญาบารมีมากมายนะครับแล้วก็มีความเมตตาปราณีกับพวกเราเนี่ยเหลือล้นเลยนะครับขอท่านแม่ช่วยเปิดดวงชะตาคุณราศีมังกรนะครับประจำเดือนสิงหาคม2567 ให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับคุณราศีมังกรครับก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณในเดือนนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานสักนิดนะครับเพราะนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับโอเคคุณราศีมังกรไปดูดวงชะตาคุณในเดือนสิงหาคม2567 กันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับมาคุยกันเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับหน้าที่การงานได้ไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าครับอัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับการงานคุณนะครับยังคึกคักกระปี้กระเป๋าอยู่นะครับไม่ว่าคุณจะทำงานเป็นลักษณะเป็นพนักงานบริษัทหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะครับดูแล้วนะครับการงานยังคึกคักอยู่นะครับแล้วก็มีดวงเดินทางด้วยนะครับอาจจะมีดวงเดินทางไปไหนมาไหนไกลสักนิดนึงนะครับอาจจะจากบ้านจาก คนรักหรือแฟนเนี่ยไปหลายวันก็เป็นไปได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของ การงานเนี่ยคุณราศีมังกรผมเตือนไว้สักนิดนะครับเพราะมันมีไพ่เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันพูดประมาณว่านะครับโลภมากลาภหายนะครับถ้าตอนนี้การงานประสบความสำเร็จแล้วนะครับอยากจะขยายกิจการก็ค่อยๆทำนะครับอย่าไป คือสมมติว่าคุณเปิดร้านกาแฟนะเขาก็ลองเปิดสาขามีร้านกาแฟอยู่1สาขาลองเปิดสาขาที่2ก่อนนะครับสาขาที่2ไปรอดคุณก็ค่อยๆเปิดสาขาที่3นะครับอย่าไปเปิดตูมเดียว 2-3 สาขาเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับคุณมีไพ่ใบนี้ด้วยนะครับในดวงการงานนะครับมีไพ่เดอะฟูครับ ฟูขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับโลภมากลาภหายหรืออาจจะไม่ใช่โลภมากลาภหายหรืออาจจะว่าคุณเร่งรีบจนเกินไปนะครับไม่ได้ระมัดระวังนะครับไอความสำเร็จที่ควรจะได้แบบ step by step เนี่ยคุณไปรีบร้อนนะครับอยากจะประสบความสำเร็จเร็วๆนะครับสุดท้ายนะครับธุรกิจดีๆมันก็อาจจะพังไปได้นะครับส่วนเรื่องเงินเงินทองทองนะครับเจอไพ่ใบนี้อีกแล้วนะครับ7ดาบครับ ต้องบอกนะครับตั้งแต่เดือนนี้เริ่มทายดวงชะตามานะครับตั้งแต่ราศีเมษเนี่ยนะครับเจอไพ่7ดาบเนี่ยนะครับในดวงการเงินหลายๆท่านเลยหลายๆดวงชะตาเลยนะครับก็หมายความว่ายังไงนะครับเงินเงินทองทองให้ระวังให้ดีนะครับหนึ่งอย่าให้ใครยืมตังค์นะครับยืมตังค์แล้วมีโอกาสจะไม่ได้ เงินคืนนะครับหรือใครมาชวนนะครับว่า ตอนนี้กำลังจะซื้อบ้านซื้อรถช่วยไปค้ำหน่อยสิก็อย่านะครับมันจะซวยเอานะครับเดี๋ยวนะครับจะเดือดร้อนเอานะครับสองก็คือนะครับระวังคนโกงนะครับหน้าที่การงานคุณดีเงินทองไหลมาเทมานะครับก็ระวังคนโกงสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ ถ้าคุณโกงไปเนี่ยคุณอาจจะเดือดร้อนเลยนะครับมี10ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยนะครับ คุณโกงไปหรือคนยืมตังไปเนี่ยมันจะสร้างความเดือดร้อนให้เป็นภาระกับคุณมากๆนะครับมี10ไม้เท้าขึ้นมานะครับและอีกค่าใช้จ่ายหนึ่งนะครับในเรื่องเงินทองที่ต้องระวังนะครับก็จะมีนี่นะครับ7ถ้วยขึ้นมานะครับดูแล้ว7ถ้วยนะครับจากหน้าไพ่หมายความว่ายังไงนะครับถ้าคุณมีแฟนหรือมีครอบครัวเนี่ยนะครับอาจจะแบบช่วงนี้เขาอาจจะอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็อาจจะเดือดร้อนในเรื่องเงินเงินทองคุณสักนิดนึงนะครับก็บริหารเงินเงินทองทองให้ดีนะครับโอเคคุณราศีมังกรอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับขอย้ำเรื่องธุรกิจการงานผมอีกสักนิดนะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับเพราะนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับถ้าท่านพยายามจะขายบ้านเองก็แล้วนะครับเปลี่ยนนายหน้ามาหลายคนก็แล้วนะครับยังขายไม่ได้นะครับลองปรึกษาผมนะครับติดต่อผมให้ผมเป็นนายหน้าเผื่อดวงชะตาผมจะช่วยคุณนะครับขายบ้านให้แบบเร็วๆแล้วก็ได้ราคาที่เหมาะสมก็เป็นไปได้เลยนะครับโอเคไปดูเรื่องความรักกันบ้างนะครับความรักของคุณราศีมังกรนะครับคนมีคู่นะครับมีไพ่1เหรียญครับ1เหรียญขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับรักใคร่ปรองดองเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับดูแล้วดีดีดีไปหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าให้ระวังนิดนึงนะครับเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งนะครับขัดใจนะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองอย่างที่บอกนะครับดวง ชะตาคุณในเรื่องเงินเงินทองในเดือนนี้คู่รักคู่ครองคู่สมรสเขาอยากจะได้นู่นได้นี่กระเป๋าใหม่รองเท้าใหม่อะไรพวกนี้นะครับเยอะแยะหมดเลยนะครับ ถ้าคุณสามารถตอบสนองได้ก็โอเคไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าตอบสนองไม่ได้เนี่ยนะครับระวังนะครับโอ้โห สาวเจ้าหรือหนุ่มเจ้าเนี่ยอาจจะกลิ้วขึ้นมานะครับอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องแบบมองว่าในส่วนตัวนะครับผมมองว่าไม่เป็นสาระเลยนะครับแต่ว่า ก็ ระวังให้ดีแล้วกันนะโอเคส่วนความรักคนโสดอยากจะบอกอย่างนี้นะครับ ก่อนหน้านี้หรือต้นเดือนเนี่ยนะครับอาจจะเจอใครสักคนนะครับดูเหมือนดีอ่ะเหมือนก็มอบกายมอบใจมอบหัวใจให้คุณนะครับดีเหลือเกินนะครับสุดท้ายนะครับความรักมันก็แตกนะครับไม่ได้คบเราคนเดียวคบกับหลายคนแล้วตอนนี้ยังมีหน้ามาชั่งใจนะจะเลือกเราหรือเลือกคนนั้นคนนี้ดีนะครับสุดท้ายคุณก็จับได้นะครับแล้วคุณก็ เซโนอ่ะ คุณจะเป็นคนเซโนเองนะครับกรณีนี้นะครับดูแล้วจะตาสว่างขึ้นเยอะเลยนะครับว่าความรักครั้งนี้ดูแล้วมันไม่สมหวังครับ สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาแนะนำทาวน์เฮาส์3ชั้นบนถนนนวลจันทร์รามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับทาวน์เฮาส์ที่เห็นในรูปนี้นะครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวนะครับติดถนนนวลจันทร์เลยนะครับสภาพก็เป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับ3ชั้น4ห้องนอน4ห้องน้ำเนื้อที่โดยรวมก็24ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยก็ 180 ตารางเมตรนะครับหน้าบ้านเนี่ยกว้าง 6 เมตรเลยนะครับจอดรถได้ 2 คันนะครับสภาพบ้านโดยทั่วไปก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านอายุการใช้งานมาพอสมควรแล้วก็ตามเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยนะครับรปภเนี่ยนะครับ24 ชั่วโมงเลยนะครับมีสวนสาธารณะกลางหมู่บ้านด้วยนะครับแถมมีนะครับรอบหมู่บ้านเลยนะครับมี CCTV รอบหมู่บ้านเลยนะครับตัวหมู่บ้านเองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับติดถนนใหญ่นวลจันทร์รามอินทราเลยนะครับจะเดินทางไปไหนก็สะดวกนะครับตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็เป็นตลาดโพสุวรรณนะครับและตรงข้ามเยื้องๆไปสักนิดนึงนะครับก็เป็นเซเว่นนะครับและเป็นเซเว่นสาขาใหญ่ด้วยนะครับสนใจนะครับดูรูปแล้วสนใจทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับและย้ำนิดนึงนะครับทาวน์เฮาส์หลังนี้เจ้าของขายเองครับ